สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับกับผม Doublekill Phatbeet นะครับวันนี้เรากลับมากันอีกครั้งกับเกมที่เกลือที่สุดในสามโลกนะครับ LINE Rangers นะครับผมอ่ะครับวันนี้เรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าวันนี้จะทำอะไร นะครับวันนี้เพิ่มโอกาสมาแล้วนะครับมาตั้งแต่สี่ทุ่มมาแหละนะครับผมแต่เราเพิ่งจะได้มา เปิดตอนบ่ายนะครับนะ เมื่อวานผมก็ไปสวดภาวนากับเทพมาแล้วนะครับแต่ น่าจะไม่พอเพราะงั้นวันนี้เราจะหาเทพมาช่วยด้วยนะครับผม เราจะพาเทพเพนกวินตาเดียวครับมาช่วย เราในการเสริมดวงชะตาในวันนี้นะครับผมวันนี้น่าจะให้เปิดอย่างต่ำพันสองอะพันสองรูบี้นะครับประมาณ สองพันนะสองพันบาทนะครับผมมันพันแปดนี่ พันแปดพันหกประมาณสองพัน นะครับอ่ะ ก็ก่อนที่เราจะไป ออเดิร์ฟหลักนะครับก็คือไอเดียเราจะมากับแก้มก่อนนะครับกับไอดีรองเพราะว่า ไอดีรองตอนนี้มันสามร้อยบี้พอดีนะครับผมเผื่อฟุกเอาละ ท่านเทพช่วย สำแดงเดชหน่อย นะ ผมกดห้าทีก็พอ แค่นี้ก็เกลือจะแย่มา มาเกลือก็เกลือครับผม จัดไปเกลือให้พวกเขาดูหน่อย แต่ไอดีหลักถึง ถึงผมจะเกลือผมว่าผมก็ยังมีการตีอยู่มั้งถูกปะ น่าจะมีการตีเก็บอยู่อีกอีกช็อตหนึ่งนะ เดี๋ยว ไม่น่ามามั้ง มูล อืม ไม่น่าละเดี๋ยว ไม่มานะครับอ่ะ ผ่านไปแล้วนะ ไอ ดี สองกับแก้มยัง ยังไม่ได้อะไรมานะครับทีนี้ก็เหลือแค่ออเดอร์หลักของเราละวันนี้ อ่าเก้าร้อยรูบี้จะได้ไหมเปล่าไปดูกันนะครับในที่สุดเราก็มาถึงออเดอร์หลักของคลิปนี้กันแล้วนะครับผม กับเก้าร้อยรูบี้ซึ่งถ้าผมเปิดอีกสามรอบนี้ก็เท่ากับว่าผมจะเปิดไปแล้วหกรอบ นะครับแล้วก็จะเหลืออีกรอบหนึ่งซึ่งเป็นการตีนะฮะถ้า สามรอบนี้ยังไม่ออกก็ก็ต้องไปลุ้นกันการันตีเลยนะครับผมตอนนี้คือคือคือผมตั้งเป้าไปที่การันตีอะคือเป็น opportunity อันดับหนึ่งก่อนเลยถ้าเกิดมันไม่ออกนะถ้าถ้าถ้าเราดวงซวยพอนะครับ พร้อมใช่ไหมครับท่านเทพเพนกวินนะช่วย สำแดงเดชให้ผมเห็นนะว่ามันยังมีความหวังในในเกมนี้อยู่นะครับ จัดไปฮะท่านเทพ ท่านเทพ เอ่อ ท่านเทพช่วยบังบังผมหน่อยผม ผมกลัวเลยนะ ผมกลัวมากเลย อ่า มา เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะผมจะได้เปิดแต้มกบไหมเนี่ย น่าจะได้มั้งน่าจะได้จริงๆกบผมก็พร้อมกบดำอ่ะ เดี๋ยวเก็บครบๆเดี๋ยวก็ได้ละ นะ มา อ๋อไม่ออกให้มันรู้กัน มาโอ้ผมไม่เคยได้นี่มาก่อนเลยนะไอไอมูลมือปืนเนี่ย ได้มาออกได้ไงวะเนี่ย นี่ครั้งแรกนะผมไอทุกไอดีผมไม่ไม่ไม่เคยได้นะ ว้าว มันผ่านมาครึ่งปีเพิ่งได้ แกะเจ้าสำราญพิโก้อาห้าหกเจ็ดเย่ รอบแรกผ่านไป มันทำอะไรได้วะผมจำไม่ได้ละ อ่าลบ debuff heal เพิ่มการใช้ทักษะ อ๋อไม่มี damage นี่หว่า เป็นตัวแบบ damage โคตรตอดนะ ตอดตอด โอเคท่านเทพฮะมันมันมันยังไม่พอท่านเราต้องต้องส่งพลังให้แรงกว่านี้ท่าน มันยังไม่พอ ท่าน อ่าท่านกดเลยท่านเดี๋ยว ผมผมให้ท่านผมให้ท่านกดผมให้กดเอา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 มือท่านกดโดน กดแล้วท่านโอเค ผมให้ท่านเทพกดแล้วนะ เอา เอาเอาแขนท่านเนี่ยกดนะครับ Come on come on อืม จะมาไหม ทะเลส่องประกาย อืม ปลักโคยฟองสบู่ โอ้ชิต โย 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 เราทำได้ท่านเราทำได้ท่านโอ้ เยท่านพลังอำนาจของท่านสุดยอดท่านเราไม่ต้องเปิดถึงเจ็ดรอบแล้วท่าน yes yes สุดยอดเลยท่านท่านเราทำได้ท่าน วู้โคตรสัใจ ได้ตามเป้าเลยเว้ยผมบอกแล้วใช่ไหมว่าผมอยากได้เซซึนะเป็น opportunity แรกแล้วเราก็ทำได้ครับทุกคนเอาได้แล้วเว้ย yes man yeah เออ yes fuck yeah man เอาละครับเราจะได้ตัวแทนฮิซุยแล้วนะ เราเราจะได้เตรียมอ่ามาใช้เซซึนะแทนเพราะว่าเกียร์ช่องหน้าผมมีนะฮะเกียร์ที่เป็นลด cooldown นะกับแม่นทักษะน่าจะช่วยตรงตรงนี้หน่อยนะครับ โอเค อ่าเนี่ยสิ่งที่เราต้องการนะเพิ่มแร่พันธุ์นะ it's good it's good it's good โอเค one more one more อีกรอบหนึ่งมา แต่แต้มกบเท่าไหร่ละ ร้อยสิบห้าโอเค ผมจะได้เปิดกัน เราก็หวังกบดำเนาะเดี๋ยวในเดือนนี้ผมว่าผมได้เปิดอย่างการันตีแน่ผมเผื่อมันฟุกเนาะ เผื่อฟุกออกอีกสักตัวหนึ่ง เราเราคงมาเก็บเก็บไว้อะเพราะว่าเราได้เซซึนะเราได้ตามเป้าแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับท่านเทพท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะ very good Very good อ่ะท่านมาดูกับผมอีกสักทีหนึ่งนะรอบสุดท้ายละ ดูจะออกไหม สามสี่ห้าโฮ โฮ โอ้ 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 บทจะออกก็ออกงี้เหรอไอ้ยาไอ้ยาถึงจะไม่ออกนะแต่มีตัวเซอร์ไพรส์ผมนะ ไอ้ไอ้ยาเร็วหนาบินเหรอ โอ้ มาตั้งนานเพิ่งจะได้ ผมเพิ่งได้เนี่ย ว้าว คือคือต้องบอกก่อนว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ตัวตัวบินเท่าไหร่นะใน พี พี อ่ะแต่การได้ตัวบินมาเพิ่มมันก็ มันมันมันตัวมันเกรียนอ่ะตัวมันเกรียนอยู่แล้วด้วยนะครับ มันมีกันไอ้ไฟนรก อืมโอเค โอเคครับอ่ะ ก็ ประมาณนี้นะเราได้ เราได้ เซซึนะกับเรียวนาดบินมานะเป็นตัวใหม่นะครับผมขอบคุณมากครับท่านเทพท่าน ท่านทำให้ผมได้ได้ตัวใหม่กับเขาสักทีนะขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับโอ้ my god อ่ะส่งท้ายครับท่านท่านช่วยเอ่อสำแดงอิทธิฤทธิ์แจกกบดำให้ผมสักทีได้ไหม อีกสักรอบหนึ่ง อีกสักรอบ ขอกบดำกบแปดกบแปดได้ไหม ไม่ได้ฮะเออเออช่างเถอะไม่เป็นไร ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อาชิต เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนเพราะว่าเอ่อ ยังไงเราก็ได้กบดำอยู่แล้วถูกปะเพราะถ้าเราเราปั้นตัวพิเศษยังไงก็ได้กบดำหรือเปล่าใช่เราได้กบดำ ได้กบดำแน่นอนอยู่แล้วการตีอันหนึ่ง ทีนี้ก็ต้องไปเช็คว่ากบดำเรา พร้อมหรือยัง นะสำหรับการที่จะ ปั้น ไม่แน่ว่าจะปั้นเอ่อเรียวนาดบินมาเล่นสักหน่อยก็ได้ ดูว่าทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวล็อกเซซึนะก่อน yeah เหมือนเหมือนจะได้เตรียมเอ่อโบกมือลาที่สุดเลยนะ <laughs> prototype ที่เราเราเราเตรียมไว้รอเซซึนะนะเพราะว่ามันแปลกๆนะผมรู้สึกว่าไอ ไอมัน boost ป่ะ ตั้งไอเดือนเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมัน boost ไอค่าเอาเวลมากขึ้นถูกป่ะ เพราะว่าผมอัพตัวอื่นก็มันก็แบบแบบเพิ่มเหมือนกันอ่ะมันเหมือนมันเหมือนเพิ่มเพิ่มเวลคูณสองเอ่อทั้งเดือนอ่ะนะครับโอเคผมทำไปให้ ultra ทำ ultra ก่อน โอเคพอ โอ้ ถือว่าวันนี้ภารกิจของเราสำเร็จนะเราเราได้ตามเป้าเป้าหมายที่วางไว้นะครับ อย่างน้อยก็ไม่ต้องเปิดยังการันตีถูกปะ นะครับผม โอเค ฝ่ายคนน้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบครบนี่หว่า โอ้ น่าจะได้รีวิวไหมเนี่ย น่าจะได้นะ วันนี้ได้รีวิวแน่ๆเลย นะ น่าจะได้แน่ๆผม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 เชื่อน่าน่าจะได้แล้วนะครับผม โอเค นะครับอ่ะ ก็ถือว่าวันนี้เอ่อเราได้ตามเป้านะครับถึง ไอ ดี สองจะไม่ได้แต่ ไอ ดี หลักท่านเทพเพนกวินตาเดียวประทานโชคให้เรานะฮะ นะครับกับการได้เซซึนะมานะครับผมมามาเสริมทีมในตำแหน่งที่ ขาดหายไปนะครับก็จะมี damage ไม้สองนะครับมีเอ่อจากเอเลนมาช่วย เดี๋ยวทีนี้เอ่อไปทางด้านคิงเดี๋ยวใช้ไปก่อนเดี๋ยวรอปั้นลูเดียสมาพอปั้นลูเดียสปุ๊บก็มี damage น้ำก็นั่นได้เพราะว่าไอ้ damage ไฟเราพึ่งนัตสึก็ก็ได้มั้งใช่ปะเราน่าพึ่งนัตสึคนเดียวก็ได้นะครับคงไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับผม อ่ะ เอ่อไม่แน่ผมอาจจะได้เปิดการันตีนะวันประมาณวันอาทิตย์ วันอาทิตย์นี้เอ่อประมาณร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบน่าน่าจะ น่าจะได้ครับงั้นผมเอาการการันตีเพราะว่ามันเหลืออีกรอบเดียวเนาะไอโอกาสที่เราจะลุ้นตัวฟรีสักตัวหนึ่ง นะครับผมนะครับก็วันนี้น่าจะประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากจริงๆนะที่มาลุ้นกันกับผมนะครับและคนที่อวยพรผมก็ยินดีด้วยพวกคุณสมหวังแล้วนะครับก็ก่อนจบคลิปนะครับอย่าลืมนะฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ก็ทิ้งคอมเมนต์กันด้วยครับผมครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับกับคลิปรีวิวเอ่อเซซึนะนะผมสอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ